สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 268 นะคะ มีพระมาให้รับชมหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0626642241 นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะจ๊ะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปรายการที่30นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะจ๊ะ ต่อไปรายการที่31นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 37 นะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่ 37 นะคะ โอเคนะคะพระก็รับชมทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะพระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ รายการละ 300 บาทนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 268 ค่ะ